มาถึงคู่ที่ 2 ครับ มุมแดง พลังพลจอทวีชัยครับ เจอกับแก่นศักดิ์ ศักดิ์รังสิตครับมุมน้ำเงินพิกัด 126 ปอนด์
พลังพลจอทวีชัยก็อายุ 20 ปีนะครับ เป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วครับ ทวีชัยหุยกูมานะครับ หัวหน้าและผู้จัดการครับ3ฟอร์มหลังก็ครบรสชาติเลยนะครับแพ้ราชสีห์สสปกรที่สุรินทร์ครับชนะแสนเชิงเล็กป่าลั่นกรุ๊ปที่ลุมพินีแล้วก็เสมอวันชนะพอเจริญแพทย์ที่บุรีรัมย์
ส่วนมุมน้ำเงินครับแก่นศักดิ์ ศักดิ์รังสิตครับ อายุ 19 ปีจากจังหวัดพัทลุงครับ ชกมา 47 ครั้งชนะ 32 แพ้ 15 ครับเสียศักดิ์รังสิตครับเป็นหัวหน้าคณะ 3 ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนพรสวรรค์เกียรติเขาน้อยครับชนะคะแนนปราบศึกเกียรติธนโชติล่าสุดครับแพ้คะแนนเกาะเพชรครับ
คะแนนคู่แรกออกมาเอกฉันท์3เสียงนะครับพิทักษ์ทองแผ่ภูลศักดิ์พึ่งทองและกิจจาดวงดาวพารัมครับให้แดง48น้ำเงิน49
ขวามือ ศักดิ์รังสิตครับ คนในคณะของค่ายมวยศักดิ์รังสิตมาอีกแล้วครับนี่ comeback อีกภาคหนึ่ง มาให้กำลังใจทางด้านแก่นศักดิ์ ศักดิ์รังสิตคนละตัวกับแก่นศักดิ์ ศักดิ์รังสิตเหมือนกันนะแต่นี่คนละคนกันครับ
ครับ
นะแก่นศักดิ์ตัวนั้นน้ำหนักไม่ถึงนี่ครับ น้ำหนักเล็กกว่า
นี่ครับกรรมการกิจจาดวงดาวพารัมนะครับยศร้อยตรีนะครับกรรมการผู้ตัดสินให้คะแนน3ท่านนี่มีธีนกร ณ พัทลุงธราวุฒิพรหมคงและวรวิทย์เชื้อสุวรรณ
รูปร่างนี่สูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับกรรมการคนนี้กิจจาดวงดาวพระรำนี่ให้จับตาเลยครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่รวดเร็วฉับไวครับทันต่อเหตุการณ์ถือว่าเป็นจอมบินอีกคนหนึ่งเลย เรียกว่าเซฟนักมวยนี่สุดยอดครับ เสี่ยงฮะเสี่ยงเจ็บเหมือนกันครับกรรมการคนนี้ฮะถือว่า ขอชื่นชมครับ
ครับก็เรียกว่ากรรมการเองก็ต้องฟิตซ้อมร่างกายให้ดีด้วยนะครับ
ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอครับเพื่อจะได้เรียกว่ามีไหวพริบนะครับในเรื่องของการเข้าชาร์จนักมวยการตัดสินครับ
ครับถ้าเข้าผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่กรรมการเจ็บเลยนะ จังหวะนักมวยจะตีเข่าจังหวะนักมวยจะออกแข้งวางแข้งนี่ถ้าเขาไปขวางทางตรงนั้นเลยโอ้โหเดือดร้อนเลยครับท่านกรรมการก็ต้องฟิตร่างกายครับยืนให้ถูกตำแหน่ง เชือก
126 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ ก็ขยับจากแรกครับขยับขึ้นมา 1 ปอนด์
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับสีคุณภาพ สีโอเรนเต็ลเพนครับโดยเสียต้นนะครับ02ขอไปครับ0619123333นะครับสีโอเรนเต็ลเพนขอบคุณบริษัทฮาริลักษ์ลีเกิลแอดเวอร์เซอร์จำกัดนะครับโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่ครับหลังคาเมทัลซีตราสิงโตครับงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองไบสตีล 8741261 อุปกรณ์มวยท็อปคิงยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดสจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะน็อกทุกคู่ทุกสัปดาห์ครับขอบคุณสจ.สมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสชุดกีฬากีฬาเครื่องเสียงติดรถยนต์วอสวิกยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับจากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6
ครับ ย้ำแล้วครับโปรโมเตอร์ของเราโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรหรือทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์ ญาติพี่น้องหลายๆท่านพระผู้เพื่อนฝูงอาจจะยังไม่ได้รับการ์ดเรียนเชิญครับ ในวันที่ 24 นี้ครับที่สโมสร ทหารบกวิภาวดีรังสิตครับ เข้าสู่ พิธีวิวาห์นะคุณป๋องครับหรือพิธีมงคลสมรสครับ
ครับ
บุตรชายคนเดียวของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ
ก็การ์ดไม่ถึงนะครับ ก็กราบขออภัยแล้วกันนะครับ
ครับ
ใช้เสียงตรงนี้ป่าวประกาศไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นรู้จักกับคุณเบียร์เกียรติเพชรนะครับผู้พันแอลซอแดงหรือโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรก็มาร่วมแสดงความยินดีกันได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมเตอร์ของเราวันนี้ชกจริง
ครับ ครับ
24 พฤศจิกายนนี้ครับที่สโมสรทหารบกวิภาวดีรังสิตครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญครับ โปรโมเตอร์คนหนุ่มมีอนาคตนะครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะ
Ford Everest Engineered for extraordinary ใหม่ Everest 2.2 Titanium Plus พิเศษ ดอกเบี้ย 1.99%ฟรี ประกันภัยชั้น 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ทำไมผมถึงใช้ Flawless Collection เพราะมีน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด ช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้จริง ถ้าไม่เชื่อ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่า ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าท้าหรอก Flawless Collection ครบสุดกล้า ท้าลอง
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เอาละครับมาถึงช่วงนี้ครับมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะของคู่เอนะครับขอเชิญตัวแทนจากบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดมอบ 5,000 บาทครับให้กับปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงครับ นี่แหละครับรับไปเลยครับผู้ชนะของคู่เอกเราครับปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงครับตัวนี้ไปชมการชั่วโมงเวทีในยกที่3มันต่อครับ
ก็แสดงความยินดีกับนักมวยด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับและก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านของบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา LP ตราเสือดาวบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบแชมพูคุดแฮลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิวและยาหม่องน้ำเชงเชงอิวกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวและน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ
ครับนี่คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราจบคู่นี้จะเป็นคู่ของชัยนรงค์จ่ายุทธกองสืบกับเพชรดำสจเล็กเมืองนนท์ และตามด้วยเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามปะทะกับดาวไฟสอเสือเพชรคู่เอกชัดชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมเจอปืนกลเล็กนครศรีและยังมีคู่สำรองครับฟ้าใหม่ดาบรันสารคามกับเอกลักษณ์กอพีนภัทรนี่คือโปรแกรมมวยวันนี้ของคมชัดลึกนาว26ครับ
เอาละครับ เริ่มจะเปิดแล้วครับเกมการชก สูงสูงยาวๆแบบนี้นี่ ออกอาวุธถนัดทนีครับ มีศอกครับแก่นศักดิ์ พลังพลนี่ก็ไม่หนีมากครับวันนี้
เรียกว่าคงอั้นกันไว้เยอะแหละครับน้องๆนักมวยครับเปิดฉากมาคู่หนึ่งคู่สองนี่อาวุธยกหนึ่งยกสองนี่ใส่กันมันอย่างเงี้ยครับคมชัดลึกศึกมวยไทย
ครับ แล้วว่าเปิดคู่มวยออกมาก็เป็นการเปิดคู่มวยคุณภาพจริงๆคู่นี้ก็ภาษามวยก็บอกว่าปาดหัวตัวเท่ากันครับคุณป๋องคู่นี้
พยายามขวางครับ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง
วงในนี่เรายังไม่เห็นครับ ส่วนมากนี่จะเป็นสงครามแข้งครับตอนนี้
ถ้าเอาหน้าตาก็ใครต่อรองแล้วครับ คู่ขี้สูสีจริงๆอาวุธมวยไทยเป็นหลักครับ หมัดเท้าเข่าศอก เราต้องบอกได้เลยว่าเป็นศิลปะที่ร้ายกาจที่สุดในโลกครับ ศิลปะป้องกันตัวมวยไทย
นี่ครับแข้งซ้ายของพลังพลติดบังครับ แก่นศักดิ์ขยับเข้าไป ติดบังเหมือนกันครับแข้งซ้ายหลุดครับ โยกหลบได้ดีครับทางด้านพลังพล
โอ้แกต่อยเมื่อสักครู่นี้หวาดเสียวจริงๆครับ มันสุยไปนิดเดียวเองครับ แต่ เดินหน้ามาอีกหน่อยนี่ โอ้โห นึกไม่ออกเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โดนมาซ้ายหน้าของทางด้านพลังพล มาขวาก็ได้เหมือนกันคนละทีหนักๆเน้นๆครับ
โอ้โหนี่ครับแข้งต่อแข้งเลยครับ แลกกันชนิด ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ ก็ยังหาจังหวะอยู่ครับทางด้านแก่นศักดิ์
เป็นนักมวยต้องเก็บอาการให้อยู่ โดนก็ต้องเจ็บ เจ็บก็ต้องไม่แสดงอาการให้คู่ต่อสู้เห็น เปรี้ยงเอาไปคนละที โอ้โหเป็นคู่มวยคุณภาพอีกคู่ซะแล้วครับวันนี้
ขยับเดินเหมือนเดิมครับแก่นศักดิ์แต่ว่าหาจังหวะอยู่ครับตอนนี้หลุดครับ นี่ครับรอจังหวะ2ครับพลังพล วันนี้นี่ต่อยละเอียดเลยครับ มีลูกถีบมีหมัดแย็บครับโอ้นี่ครับหลุดอีกแล้วครับแก่นศักดิ์
ครับสืบเท้าไม่ถึงนะครับแล้วก็เตะสูงด้วยครับ เตะเอามันครับแบบนี้ พักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
อยากได้เงินเหรอ
ต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
หมูไหมครับ
อายุ50กว่าละต้องเลือกทานหน่อย
ต้องเลือกทานในครบ5หมู่ด้วยครับแล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์50
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 23 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย
เหมาะสำหรับวัย 50 ปีขึ้นไปผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์50 plus
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจสไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
เมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน ใช้กาวิสคอน Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลเพื่อป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอน Dual Action เพื่อบรรเทา2อาการ
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ในนามของคนวงการหมัดมวยนะครับก็อยากจะเรียกร้องไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานะครับ ในเรื่องของการช่วยองคาพยพมวยไทยนะครับนำสู่อุตสาหกรรมมวยไทยที่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องอาศัยเครื่องจักรครับแต่เป็นตัวบุคคลครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องช่วยกันส่งเสริมนะครับถ้าไม่รักไม่ชอบมวยไทยโดยส่วนตัวก็อย่าขัดขวางครับเพราะว่าการขัดขวางเหมือนการทำลายครับเนื่องจาก นักมวยจะไม่มีเวทีชกเมื่อไม่มีเวทีชกก็ไม่เกิดการพัฒนานักมวยหน้าใหม่ก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่เก่งนะครับคนไทยไม่เก่งมวยไทยก็หมดความภาคภูมิกันพอดีเพราะฉะนั้น ก็ฝากนะตรงนี้แหละครับช่วยกันส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับอย่าอคติว่าเป็นในแง่ของการพนันอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับ
ครับ เป็นศิลปะประจำชาติไทยของเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับยกที่3คู่ที่2ครับพลังพลจอทวีชัยแดงครับน้ำเงินแก่นศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์
เสียศักดิ์สั่งลุยเลยครับลูกพี่ของแก่นศักดิ์ครับ ยกที่2นี่เตะหลุดไปหลายทีครับ ยกนี้หันมาเล่นวงใน
เตะหลุดนี่แรงหายไปด้วยสิครับน้องหนุ่ย เพราะฉะนั้นนี่เตะนี่ต้องไม่หลุดนี่ต้องเตะอย่างนี้เอาเสียบขวามาครับแก่นศักดิ์
โอ้
พลังพลมีศอกด้วยฝันศอกซ้ายคืนแล้วก็แข้งขวาสวยครับแก่นศักดิ์ครับ
เกลือจิ้มเกลือแล้วครับของแก่นศักดิ์ไม่สนครับเดินห้ามถอย เสียศักดิ์สั่งแล้วครับมุมน้ำเงิน ตอนนี้อุ้มและตีพลังพล แก่นศักดิ์ชิงจับขึ้นบนแล้วก็เสียบเข้าไป คนละทีคนละดอก
อ้าว
สนุกเลยครับอย่างนี้
โอ้โห แหมผัดกันตีอยู่มุมนั่นแหละครับ ไม่หนีไปไหนครับ อ้าว พลังพลยัดไส้ครับแล้วก็กันเอาไว้เสร็จสับครับยัดอีกทีหนึ่งครับโอ้เข่าแหลมๆครับ ต่างฝ่ายต่างยัด
เนี่ย จังหวะแทงของพลังพลแทงได้ดีครับแต่ว่าแก่นศักดิ์ไม่ยอมแม่แต่จังหวะยังตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับกิจจาครับ
โอ้โหโดนหนักๆเน้นๆเนื้อแต่ทั้งคู่ยังไม่ยุบ เก็บอาการได้ดีทั้งคู่จริงๆครับ นี่ฮะเป็นนักมวยก็ต้องอย่างนี้นะครับ โอ้โหพลังพลก้าวสลับเสียบ
พลังพลนี่รอจังหวะ2ครับ ส่วนแก่นศักดิ์ก็พยายามจะเบียดวงในครับพยายามขวาง เข่าโค้งของพลังพล มันติดมุมครับแยกออกมา
ก็เชือกทั้งคู่ครับกรรมการดึงออกมากลางเวทีเดินเข้าหาต่อครับแก่นศักดิ์ทีขวาไว้ครับพลังพล
เอาใครจะแหลมครับ ใครจะแทงเจ็บฮะแต่นี่โดนนะทั้งคู่ฮะ ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วอย่างนี้ อยู่ที่ท่าทรหด อยู่ที่หัวใจเลยครับ
ขวางแล้วเสียบครับ เข้าไม่เข้าไม่รู้ครับทางด้านแก่นศักดิ์เสียบไว้ก่อนครับ อาศัยลูกขยันเข้าสู้ครับตอนนี้ พลังพลดักแทงครับโอ้โหเข่าแหลมๆตั้งรอเลยครับลูกจับลูกล็อกของแก่นศักดิ์ พยายามจะป้ายไปหน้าแล้วเสียบครับ
พลังพล
ตีขวาครับนี่ครับแม่พอเชือกทีไรนี่กรรมการก็รีบแยกเลยครับ
เดินครับเดินเดินแก่นศักดิ์ ทีมพี่เลี้ยงเสียศักดิ์ไม่ต้องถอย เตะไม่โดนจังหวะสุดท้ายของแก่นศักดิ์แต่ก็เดินต่อ
โอ้โหนี่แหละครับ วิ่งไปชนต่อครับแก่นศักดิ์ ระบบป้องกันตัวดีครับแล้วก็ปิดล้มลงไปเลยครับทางด้านพลังพล
ก็เสียหลักครับเป็นจังหวะเสียหลักด้วยครับแก่นศักดิ์ครับเสียราคาไปเล็กน้อยอ้าวไม่เป็นไรครับยังมีเวลาเหลือนะครับพักก่อนครับยกนี้
ฉันมีวันนี้ได้ด้วยความทุ่มเทของฉัน และแม่ที่ช่วยเปิดโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้
มอบพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงให้เขาตั้งแต่วันนี้ ขอแนะนำ Hi-Q Super Gold โฉมใหม่ ที่มีซินไบโอติกและ DHA 34 มิลลิกรัม เพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง ที่จะช่วยสร้างโอกาสในอนาคตของเขา Hi-Q Super Gold เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่ หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก
กลับมาติดตามกันต่อครับ คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับขอบคุณนมตราคิวไลฟ์ครับนมดีมีคุณภาพของสากลโคนนมวังน้ำเย็นโดยคุณมวยธงก๊ก3 ยกผ่านแล้วครับคู่ที่2
นี่ครับบรรยากาศช่วงพักให้น้ำครับนักมวยทั้งคู่ทีมงานก็พยายามกันนวดกันเต็มที่แหละครับ
การบ้านงานเข้าทั้งสองมุมศึกพีเคแสนชัยวันที่ 22 ตรงกับวันอังคารต้องบอกเรามื้อรืนนี้ครับที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา เจียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองจัดดีครับเอามวยที่ชุดพิมพ์นิยมให้พี่น้องได้ชมกันเลยรณชัยสันติอุบลเป็นคู่เอกกับวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมบัลลังก์เงินปอพีนภัทรอัดกับรุ่งนารายณ์มรัตนบัณฑิตฤทธิ์จิตเมืองนนท์ชนกับเพชรพันฤทธิ์พรหลักบุญเป็นต่อทอพราน49กับสิงห์ประภาสจเปียกอุทัยวันที่ 22 วันอังคารที่จะถึงนี้ครับไปให้กำลังใจศึกพีเคแสนชัยที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ
โอ้พูดง่ายๆสรุปความง่ายๆก็คือวันพรุ่งอ้าวโดนหมัดโดนหมัดครับโอ้โห แล้วมีกระแทกเข่าตามครับกรรมการต้องนับก่อนครับ ดูจังหวะนี้ก่อนครับเอาละครับนับถึง8ครับเนี่ยครับไปเผลอไปพลาดครับ
โอ้โหบอกแล้วมวยไทยนี่จะเผลอจะพลาดจะประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โห
กรรมการสับมือชกแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของนักมวยแล้วครับ
จุดเปลี่ยนเลยครับโดนนับครับทางด้านพลังพลอ้าวเวลาที่เหลือ อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับพยายามขวางแล้วเสียบครับ
เอาคืน เอาคืน
ตีแล้วครับพลังพลโมโหครับโมโหต้องเอาคืนแล้วครับ
เอาทีเผลอใช่ไหมเขาไม่ผิดกติกานะ สับมือชกแกต่อยพัวเลย
โอ้โหเวลาที่เหลือทำยังไงครับพลังพลขวางครับ
โอ้ย
ขวางแล้วตีครับอ้าวตีครับ
โอ้โห เอา โอ้โหนี่คือความมันของคมชัดลึก นี่คือมนต์เสน่ห์ของคมชัดลึกครับ
โอ้โห โดนนับไปแล้วครับ
ไม่ยอมครับพลังพลครับโดนนับ8ไม่ยอมครับยังมีเวลาเหลือเยอะมากเอาเสียบขวาครับพลังพลเสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้โห เอาครับ เอาหุยเสียบ จังหวะเสียบเขาน่ากลัวครับ ถ้าขึ้นคอได้นี่น่ากลัวอตรอันตรายนะครับนี่คือศิลปะมวยไทยของเรา
เอาละครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับพลังพลเดินลุยครับ วงในเสียบเข่าอ้าวแก่นศักดิ์พยายามต่อยหมัด
หัวใจแหละครับหัวใจแหละครับตอนนี้ เรียกว่าใครจะน้ำอดน้ำทนมากกว่ากันครับตอนนี้ครับ
โอ้โหต้นน้ำแก่นศักดิ์ได้นับ8แต่ว่ามาถึงกลางยก ตอนนี้พลังพลบวกศอกสับเติมด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับปวดกันเลยครับศอกกับศอกครับ
โอ้โหใครดีใครอยู่มา อย่างนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
อย่ากระพริบตาครับโอ้โหเสียบเข่าขวาครับแก่นศักดิ์เนี่ยครับลูกจบลูกนี้ทำได้ดีครับแต่ว่าทีมงานของพลังพลบอกว่าให้เดินเข้าไปคล้องแล้วก็เสียบเขาเสียบเขา
บอกได้เลยว่ามันอยู่ที่หัวใจ หัวใจโอ้โหลูกนี้พลิกและชานด้วยเข่า ทำได้สวยพลังพล
เอาละครับต้องทำให้ต่อเนื่องครับพลังพลโกงมากโกงมาตีได้ไหมแหม
โอ้โห ผลดีกาแล้วครับ
นี่แหละครับกีฬาแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราครับมวยไทยนี่แหละครับ
ครับ เราต้องหวงแหนนะ นี่ฮะศิลปะมวยไทยของเราครับ จะเป็นเข่าจะเป็นหมัดจะเป็นแข้ง โอ้โหใครจะหมดใครจะยุบใครจะชัดดีตอนนี้อยู่ที่หัวใจแล้วหมดกับหมดแล้วตอนนี้
บอแปรด้วยกันทั้งคู่ครับยืนด้วยหัวใจครับพลังพลยังไงครับวงใน จังหวะนี้แก่นศักดิ์เสียบเข่าครับ แล้วก็กอดเอาไว้ครับ
กรรมการกิจจาครับดึงออกมากลางเวที เดินต่อหมดยกครับเป็นยังเป็นไปได้หมดนะครับในยกสุดท้ายแต่ว่าเราพักก่อนครับ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ไม่จบ
ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือ ด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้สเตรปซิลรสน้ำผึ้งมะนาว ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ และยังช่วยให้ชุ่มคอ บรรเทาอาการเจ็บคอใช้สเตรปซิล ขอแนะนำสเตรปซิล Orange วิตามินซี
นี่คือเรื่องจริงมันจะมอปุ๋ยตาโลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อครับคุณผู้ชมครับกรรมการสับปุ๊บ ฮุกซ้าย เมาแล้วก็อาจเข่าขวาตามครับ แต่ว่าไอ้เข่าสุดท้ายไม่น่าตามครับแต่ว่าก็ตามไปแล้วครับ นี่ครับคู่ต่อสู้นี่ถึงพื้นแล้วไม่ควรตามแบบนี้แต่ว่าจังหวะฮุกนี้เป็นจังหวะที่ไม่ได้เกรงคอด้วยครับเพราะว่าต้นยกครับเสียหายครับพลังพล จากนั้นมาครับ เดินเอาคืนครับ ทั้งเข่าทั้งแข้งแล้วก็จังหวะพลิกเหลี่ยมนี้ตามด้วยเข่าซ้ายงามหยดติ๋งเช่นเดียวกัน
เรียกว่าพยายามจะเอาคืนแล้วก็พลังพลหลังจากต้นน้ำโดนนับ8ทำให้เกมนั้นมันสนุกตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับ เราฝากด้วยครับวันที่ 22 เสร็จอยู่ในสัปดาห์เดียวกันวันศุกร์ที่ 25 เกียรติเพชรบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยก็จัดไว้ดีๆครับ คู่เอกของเรานั้นจัดให้ศักริน้อยออ้วนสุวรรณปะทะกับป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างคู่รองเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเจอกับซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรตามด้วยกาก้าแป๊ะมินบุรีขยี้กับก้องศักดิ์สสปกรณ์แสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมครับดาวรุ่งแห่งอนาคตเจอจมูกเพชรสิทธิ์ดาบวาด นี่คือผลงานวันที่ 25 เกียรติเพชรบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ
ก็ไปติดตามกันครับ รายการมวยดีๆของกลุ่มบ้านพลเมืองดีครับทั้งวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับ แต่ตอนนี้บนเวทีครับยกสุดท้าย โอ้โหพลังพลยก4โดนนับครับ ยกสุดท้ายทำยังไง
ก็ต้องเอาคืนแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอก เรียกคะแนนคืน ยก4นั้นหลังจากโดนนับแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับพลังพล ยกนี้ก็ต้องทำให้ดีอีกยกหนึ่งนะ
โอ้แต่ว่าแก่นศักดิ์ไม่เล่นด้วยแล้วครับตอนนี้กอดเอาไว้ครับ กอดเอาไว้แบบนี้แล้วก็ป้องกันตัวครับ จุดเปลี่ยนจริงๆครับช่วงต้นยกที่4พยายามจะเอาศอกมาช่วยครับ โอ้โหแต่ว่าเรียวแรงนี่มันก็เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วครับทางด้านพลังพล
ก็อย่าท้อครับอย่าท้อครับยังมีโอกาสเป็นไปได้หมด
พยายามที่จะเน้นด้วยศอกแต่ว่าจังหวะของแก่นศักดิ์ ไม่ปะทะก็ไม่จำเป็นแล้วครับ เป็นเกมตั้งรับพลังพลเองก็ดูแผ่วๆลงไปนี่วิ่งเตะไม่โดนอีกต่างหาก
โอ้โหนี่ครับ หมดครับ ทางด้านพลังพล อ่ะ ฮึดอีกก๊อกครับ อีกก๊อกหนึ่งครับ แต่ว่าแก่นศักดิ์ก็คุมเกมครับตอนนี้กอดเอาไว้อย่างเดียวก็พอแล้วครับ
คือกำลังใจตัวเองมีนับตุนเอาไว้ฮะ เอาไม่มีกำลังใจพิเศษตุนไว้ตรงนี้อยู่ โดนยังไงก็ทนเอานะอยู่ได้ครับ เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆครับ เป็นความโชคดีที่ยกต้นยกสี่ได้นับครับ
พลังพลออกมาถอยหายใจแล้วก็เดินต่อครับ
โอ้
นี่ครับ ทางด้านแก่นศักดิ์
อย่างนี้ มีอีกภาคแน่นอนครับเพราะว่าลูกนับลูกนั้นมันคาใจครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนลูกเดียวครับ มีโอกาสเจอกันอีกแน่ครับ ติดตามแล้วครับคู่นี้ พลังพลกับทางด้านแก่นศักดิ์ นี่เป็นคู่ที่สองแต่ว่าสนุกคุ้มค่ากับการติดตามชมช่องนาว26ของเราครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่โดยโปรโมเตอร์ของเราครับหนุ่มใหม่ไฟแรงเดียร์ เกียรติเพชรอ้วนเมืองนนท์และก็ทางด้านหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่
นี่ครับ เหินอีกแล้วครับ แต่ว่าแม่น้ำหนักหมัดนี่มันไม่มีแล้วครับ ทางด้านพลังพล ช่วงปลายยกที่ 4ก็เร่งสุดฤทธิ์แล้วครับ สงครามสงบครับตอนนี้
แม่ก็ถือว่าพลิกไปพลิกมาสนุกเลยครับ ก่อนที่จะมาโดนนับ8นี่พลังพลก็ดูได้เปรียบนะครับในสายตาของแฟนมวยครับ จุดเปลี่ยนอยู่ที่โดนนับ8ครับ มีโอกาสเจอกันอีกแน่นอนครับมวยคู่นี้ กรรมการกิจจาดวงดาวพารัมนะครับรวบรวมคะแนนและก็ ชูมือไปที่แก่นศักดิ์ ศักดิ์รังสิตครับนักชกจากพัทลุงครับได้รับการชูมือครับพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูมวยคู่ค้ำของรายการชัยนรงค์เจอกับเพชรดำ